GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ ก่อนอื่นผมขอเปิดเรื่องนี้แบบซีเรียสจริงจังนิดนึงหน่อยแล้วกันนะครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากได้รถยนต์ไฟฟ้า เหตุผลที่ใกล้ที่สุดคืออะไร คือค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงที่เราต้องจ่ายทุกครั้งที่เติมถูกไหมครับ ขับรถ สามร้อย โล ค่าไฟฟ้า สามร้อย บาท กับขับรถ สามร้อย โล แต่ค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้ มันเป็นตัวเลขที่ต่างกันไกลมากถูกไหมครับผม แล้วผมมองว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันกระทบแบบทางอ้อมไปถึงเชิงเศรษฐกิจ นั่นคือรถยนต์เชิงพาณิชย์ ลองคิดภาพนะครับว่ารถยนต์เชิงพาณิชย์ ถ้าได้ค่าพลังงานที่ถูกกว่านี้ สินค้าต่างๆ เศรษฐกิจหรือองค์ประกอบต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นน่ะ มันจะดีกว่านี้มากขึ้นถูกไหมครับ อ้าวแล้วทำไมเราไม่ใช้รถยนต์เชิงพาณิชย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าล่ะ มันก็ไม่ไหวอะสิครับ เพราะว่ามอเตอร์เอยแบตเตอรี่เอยเทคโนโลยีเอยอะไรต่างๆเอยเนี่ยมันไม่สามารถลากจูงของที่มีน้ำหนักสูงมากไหว แต่เชื่อเถอะครับว่าไม่มีอะไรเกินปัญญามนุษย์อย่างพวกเราแน่นอนครับ และที่อยู่ข้างหลังผมนี้คือข้อพิสูจน์ของคำว่าไม่เกินปัญญามนุษย์เราเช่นกันครับ นี่คือ Isuzu D-Max EV Concept ครับ หลังจากที่ค่ายญี่ปุ่นเจ้าหนึ่งเขาเปิดกระบะไฟฟ้ากันไปว่าจะทำแน่นอน ค่ายญี่ปุ่นเจ้านี้ที่เป็นขายกระบะเป็นหลักเนี่ยเขาก็เปิดมาเหมือนกันแล้วจะขายจริงภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แน่นอน เป็นการผลิตและส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเทปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จัก D-Max EV กันนะครับผม ถ้าเรามางาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วมาที่บูธ Isuzu แล้วเราเห็น D-Max คันนี้จอดอยู่เฉยๆ แล้วเราไม่รู้อะไรเลย เราก็จะรู้สึกว่า เอ้า นี่มันก็คือกระบะ D-Max ตามปกติที่เราเห็นใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งแรกที่ Isuzu ทำได้แนบเนียนมากเลยครับ เขาดีไซน์ระบบไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยลงไปบนตัวถังเดิมของ D-Max ได้ ผมว่าแนบเนียนมาก ก็คือเครื่องยนต์กลไกทั้งหมดอยู่ในฝากระโปรงหน้าเหมือนเดิม ชุดมอเตอร์ชุดต่างๆ รวมถึงแบตเตอรี่ถูกดีไซน์ให้อยู่บนล้อและแชสซีออกมาได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ โดยที่สเปคหลักของเขาเนี่ย มอเตอร์หน้ามีกำลังที่ สี่สิบ กิโลวัตต์ ส่วนมอเตอร์หลังอ่ะมีกำลังที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์ ที่เขาวางไม่เท่ากันแบบนี้ แต่พละกำลังรวมกันที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ตีเป็นแรงม้าคร่าวๆก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า ซึ่งก็ไม่ได้หนีกับกระบะเดิมๆที่เราเคยเห็นกัน ซึ่งแรงม้าส่วนใหญ่ที่ขายบนแรงม้าของกระบะสันดาปอ่ะ มันจะประมาณนี้อยู่แล้วนึกออกใช่ไหมครับ ซึ่งพอเขาวางมอเตอร์หลังให้แรงกว่า นั่นเพื่อเอาไว้ช่วยบรรทุกและช่วยลากจูง โดยสเปคของ D-Max EV ที่เขาเล็งไว้ก็คือใช้แบตเตอรี่ หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์อาวซึ่งเมื่อชาร์จเต็มแล้ววิ่งจะได้ระยะทางแถวแถวสามร้อย กิโลเมตร ฟังดูสำหรับรถพาณิชย์มันอาจจะไม่ใช่ระยะที่ไกลมาก แต่ผมมองว่านี่คือก้าวแรกที่ยอดเยี่ยมมากในการทำรถกระบะเชิงพาณิชย์ไฟฟ้าให้ออกมาเป็นจริง แล้วออกมาดูดีแบบนี้ด้วยนะครับผม โดยที่ทาง Isuzu เขามีแผนไว้ว่าประมาณช่วงปี หกแปด เนี่ยจะเปิดขายอย่างเป็นทางการ รวมถึงผลิตเพื่อส่งออกไปยังตลาดที่ขายรถกระบะ หนึ่ง ตันได้ทั้งในยุโรป ออสเตรเลีย และที่ต่างๆ โดยพิจารณาจากความพร้อมของการใช้งาน อี วี รวมถึงความจำเป็นของตลาดนั้นๆ เช่นกัน เชื่อเถอะครับว่านี่คือก้าวแรกที่ดีมากที่จะทำให้อุตสาหกรรมพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งคนที่ซื้อรถกระบะเพื่อใช้ประกอบอาชีพต่างๆ มีสิทธิ์เข้าถึงการใช้รถยนต์แล้วค่าเชื้อเพลิงถูกกว่า หรือทำให้ชีวิตเขาอะมีต้นทุนที่ถูกลงด้วยเช่นกันนะครับผม เอาเป็นว่าเรามาลุ้นให้ Isuzu แล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นหรือแบรนด์ที่ผลิตรถเชิงพาณิชย์ต่างๆ สามารถทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมาได้สำเร็จจริงๆนะครับผม ตัวจริงสามารถมาดูได้ที่บูธ Isuzu ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า และทั้งหมดนี้คือ D-Max EV Concept กับ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ